อ่ะวันนี้มา มาดูหวยกันเป็นแนวทางหน่อยครับของ เอาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับนะซื้อครับแต่ว่าเรามาซื้อดวงกันนะครับไว้เป็นแนวทางในการเล่นนะครับอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียวนะคือเลขห้านะฮะสำหรับของอาจารย์เองนะนะใครรักห้าชอบมากก็ซื้อได้ นะครับเลขเด่นของอาจารย์ตัวเดียวนะ <coughs> เลขห้านะครับส่วนสองตัวบนเนี่ยอาจารย์ได้หนึ่งแปดนะครับนี่ของวันหน้านะ หนึ่งแปด สองตัวบนนะครับ อ่าแล้วส่วนเลขสามตัวบนนะสามตัวบนเนี่ยห้าแปดแปดนะครับกับห้าหนึ่งแปดนะหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหาเล่นไว้ได้นะครับก็เสี่ยงกันนะครับส่วนเลขล่างเนี่ยอาจารย์ก็ได้สามหนึ่งกับห้าสาม นะสองตัวนะครับนะครับไว้เป็นแนวทางนะนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันนะครับเพื่อว่ามันเข้าเป็นดวงของเรานะ นะครับก็ได้ร่วมกันร่วมบุญกันโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ